อันนี้นี่บ่แม่นควายผู้เลยครับควายแม่
ที่เด็ดเลย
แม่นครับที่เด็ดครับเบิ่งครับหน้าเขาปานควายผู้
ลูกผู้ใดครับคือเขาใหญ่แท้
ลูกของโก้เมืองเพชรครับอายุสิบสองเดือนอนาคตนี่สิบ่ร้อยห้าสิบได้อยู่บ่ครับอ้าย
แน่นอนครับ ผมมองว่าเพื่อนเป็นควายเผือกที่สมส่วนและกับสมุทรอีกตัวหนึงนะครับ
แม่นครับผม
เนื้อหนังความยาวกระดูกนะครับ ได้เบิดครับ
แม่นครับ
ยินดีพร้อมเด้พี่น้อง
แม่นครับปะทั้งหน้านี่ปานควาย เอ ไอ เลยครับ
<laughs> ตัวนี้ก็หนางามเธอให้ตัว
หน้างามครับอ้ายแล้วก็ลำเนื้อลำคิงนี่ยาวครับผมหลังตรงแม่ลูกสาวครับ
แม่เพิ่นสูงปะครับ
สูงร้อยสี่สิบสามครับผมร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ
เพิ่นหนีไม่เชื่อไม่สายปะครับแม่เพิ่น
อันนี้เป็นลูกของแก้วฟ้าครับอ้าย
ไปตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าย
จังไดเนาะให้ตัวทางหายกันโดดเนาะ
ครับผมหัวแต่ลงโตครับมื้อนี้มีมาให้เลือกหลากหลายครับอ้ายมีแต่เผือกทั้งนั้นเลยครับผมมื้อนี้
จากรายการครับ
มื้อนี้มีหกรายการ
มีได้ควายเผือกที่งามๆราคาพอฟังเนาะ
แมนครับผม
ไปต้นครับที่ตั้งเอาปะครับ
แมนครับหม่องเก่าครับบ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสองฟาร์มโคเลี้ยงวัวขอนแก่นสองครับผม
เอารายการแรกครับไฮโต๊ด
ครับอันนี้เป็นแม่ท้องครับผมสาวท้องแรกครับอ้ายสาวท้องแรก
ท่องตัวไหนครับ
ตัวนี้ท้องกับโก้เมืองเพชรครับผมได้สามเดือนครับผมเป็น
ไฮโต๊ดมีใบหลอดชัดเจนเนาะ
แม่นครับตัวเพื่อนนี่เป็นลูกสาวของแก้วฟ้าครับผม
เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบครับผม
ขอเบิ่งหน้าตาหนะครับ
ครับหน้าสวย
โอ้หน้างามผิวสวยครับพี่น้อง
แม่นครับ
นิสัยยายคอเชื่องเนาะไฮโต๊ด
เชื่องครับนิสัยดีครับนาๆเลยครับตัวนี้
หน้าอกครับแข้งขา
ครับเบิ่งเลยครับแข้งขาใหญ่
กระดูกเนื้อหนังดีเนาะ
แม่นครับกระดูกดีครับผม
นิสัยเชื่องพร้อมเลยครับพี่น้อง
แม่นครับหลังตรงนาๆ
ราคาเปิดไว้ครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม
ราคานี่ให้ต่อมาเนาะให้โต๊ด
ต่อรองได้ครับอ้ายแล้วก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรครับ
ฟ้าพี่น้องกับพี่น้องครับควายเผือกอยู่เด้อผมไปทำแม่นี่แหละครับ เพิ่นก็ได้เรื่องกระดูกนะครับ เรื่องเนื้อหนัง เรื่องผิวพรรณนิสัยใจคอได้เชื่องเบิดเนาะให้ให้โต๊ดเนาะ
ครับบ่มีกาด้วยครับอ้ายตัวนี้มีแค่แต่อยู่ดังน้อยเดียวแค่นั้นครับ
สาวท้องแรกดีครับ
แม่นครับผม
ได้ครบจบหมดเดียวเลยเนาะ
แม่นครับครบเลยครับตัวนี้
เอาอย่างจะน้อยเลยครับให้โต๊ดเพิ่นจุงง่ายอยู่เนาะ
จูงง่ายครับผมเบิ่งถ่ายเลยครับ
โอ้เนื้อหนังดีพี่น้องมันไทยก็ดีครับ
ถ่ายดีเบิ่งเลยครับนาๆครับถ่ายบักนาวตัดครับผม
ฟ้าถ่ายใหญ่ไหมครับไฮโต๊ด
ครับห่างกันยาวดีครับผม
ตัวนี้ไฮโต๊ดคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
หนึ่งได้เรื่องโครงสร้างครับอ้ายแล้วก็เรื่องหน้าตาหน้าเขาเพิ่นครบครบเลยครับตัวนี้
ครบเลยเนาะ
แม่นครับลำเนื้อลำคิงดีแล้วก็หนึ่งพันธุกรรมชัดเจนนะครับเพิ่นนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าครับผมเบื้องหน้าตาก็ก็รู้เลยครับอ้าย
ครับ ผมมองว่าเพิ่นเป็นควายเผือกที่สมส่วนและกับสมุทรอีกตัวหนึงนะครับ
แม่นครับผม
เนื้อหนังความยาวกระดูกนะครับ ได้เบิดครับ
แม่นครับ
ยินดีพร้อมเด้พี่น้อง
แม่นครับปะทั้งหน้านี่ปานควาย เอ ไอ เลยครับ
<laughs> โอ้งามเลยครับโอ้แต่ก่อนนี่บ่ได้แล้วครับพี่น้องราคานี่เนาะ
แม่นครับ
อย่างน้อยๆก็ต้องแสนกว่าสองแสนครับ
อันนี้คือประกันท้องครับอ้ายตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับผม
เอาให้โต๊ดครับประวัติพันธุกรรมและราคาอีกรอบนึง
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวของแก้วฟ้าครับ เป็นสาวท้องแรกครับอ้ายท้องได้สามเดือนกับโก้เมืองเพชร เปิดไว้อยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ สูงร้อยสี่สิบ
คันพี่น้องอยากได้นี่ให้โต๊ดไห้ได้ทุกราคาป่ะครับ
ต่อรองได้เลยครับ มีงบเท่าใดคุยกันได้ครับอ้าย
บ่ต้องอายเนาะ
แม่นครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรคือเก่าครับผม
ขอบคุณครับให้โต๊ดที่หาของดีของงามมาฝากพี่น้องครับไปให้โต๊ดมีหลายรายการเนาะ
แม่นครับหกรายการครับอ้าย
ไปเบิ่งตัวใหม่ครับรายการที่สองครับ
ครับผม อันนี้เป็นแม่ลูกสาวครับอ้ายแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับผม
แม่นี่เป็นลูกผู้ใดครับแม่เพิ่น
ลูกแรก แม่เพื่อนนี่เป็นลูกของเป็นหลานของไอ้ช้างอุดรครับผม
ส่วนลูกเลยครับ
ลูกเพื่อนนี่เป็นลูกของไข่มุกขาวครับผม อายุได้สามเดือน
ตัวผู้ตัวเมียครับ เอ้า
ลูกตัวแม่ครับผม
ไปแล้วครับพี่น้อง เอาพ่ออะไรมาครับอะไรมาเลย โอ้ลูกตะสังเนาะให้ตัว
แม่นครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะ
ครับผม
จากเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้สิเข้าสามเดือนแล้วครับผมสามเดือน
โอ้กระดูกผิวพรรณดีแม่พี่น้องเป็นลูกของไข่มุกขาวนะครับ
แม่นครับ
แม่เพื่อนนี่ท้องบ่ให้ตัว
แม่นี่พร้อมผสมครับอ้าย
พร้อมผสมเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าลูกเพิ่นเพิ่งอ่อนนี่เนาะ
ครับผม
แม่นี่ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่ดีครับพี่น้องได้ความหนาความลึกนะครับกระดูกแข้งขานะครับใหญ่เล็บหนาเนาะ
แม่นครับ
ขอหน้าตานะครับ โอ้เป็นควายเผือกที่หนางามอีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ ความอ่าง
โอ้ยความอ่างความอย่างได้เบิดเลยครับ
แม่นครับ
ราคาครับ
ราคานี่เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ราคาถือว่าดีเลยเนาะ
ครับผม
ราคานี่คันพี่น้องอยากได้ไหมลูกเด้อพี่น้องมีเท่าไหร่ครับ สู่เท่าไหร่คุยกับทางไฮโต๊ดครับ
ครับผม
ไฮโต๊ดให้ได้ทุกราคาเนาะ
แม่นครับ ราคาต่อรองได้ครับ อันนี้แม่เพิ่นนี่เป็นควายเผือกครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นนี่ แม่เพิ่นผสมกับไอ้ ลูกของช้างอุดรครับตัวนี้ก็เลยได้เป็นหลานช้างอุดร
ครับ ควายอยากเขาคอกครับพี่น้อง
แม่นครับ หลายตัว
<laughs> โอ้แม่ใหญ่แท้เนาะไฮโต๊ดเนาะ
แม่นครับ
ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรกนะครับพี่น้องเนื้อหนังก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ
ครับ
ที่สำคัญครับเล็บหนาครับ
แม่นครับ
ห้อยตัวไม่ได้แต่งดอกเนาะ
ยังบ่ได้แต่งเล็บเลยครับ
ธรรมชาติเดิมๆเนาะ
แม่นครับ อันนี้ลูกลูกแม่ตัวดีดีครับผม ลูกเพิ่น
ไม่ลูกคมนี่สำหรับให้ตัวคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
หนึ่งก็ได้เรื่องโครงสร้างครับอ้ายควายเผือกร้อยสี่สิบนี่ก็ถือว่า
หายากเนาะ
หายากครับผม
ครับ
แล้วก็หนึ่งความเชื่องพร้อมครับ แล้วก็พันธุกรรมของเพิ่นครับผม การส่งลูกพร้อมครับผม
ผมว่าการใจลูกนี่ใส่ได้ครับให้ตัว
แม่นครับ
ผมมองว่าตัวนี้ใหญ่แท้ครับแต่ว่าต้องรออายุจังน้อยเด้อครับพี่น้องนี่โอ้ลำตัวดีครับ
แม่นครับ คันแม่เพิ่นเต็มจักหน่อยนี่ก็สิคักอยู่เดะครับอ้าย
แม่นครับ
อ่างคัก ครับผม
ผมมองว่าในราคานี่ถ้าเกิดอ้วน ทับติดท้องผมมองว่าไปต่อได้สบายครับ
แม่นครับ
เบิ่งคร่าวๆเด้อครับพี่น้องคันเบิ่งบ่ชัดเจนหม่องใดให้เบิ่งหน้าคอกกับทางหอยโต๊ดครับดีสุดเลย
ครับผม หรือว่าจะทักแชทเฟซไลน์เข้ามาสอบถามเบิ่งรูปเพิ่มเติมได้ครับกับวิดีโอเพิ่มเติม
ครับ เนาะหอยโต๊ดเนาะให้มันชัดเจนทุกอย่างครับพี่น้องก่อนที่จะตัดทรงนะครับ
แม่นครับ
ราคาประวัติพันธุกรรมอีกรอบนึงครับ
ครับตัวนี้นี่เปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมต่อรองได้ครับ ลูกสาวไข่มุกขาวครับ แม่เพื่อนนี่เป็นหลานของช้างอุดรครับผม ราคาเปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับต่อรองได้ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
ครับผม
แนะนำเด้อครับพี่น้องที่อยากได้ควายเผือกนะครับแม่ลูกที่งามๆนะครับได้ความหนาความลึกกระดูกแข้งขาดีๆครับจบเลยเนาะหอยโต๊ดเนาะในราคาพอฟังพร้อมครับมีเท่าไหร่ครับสู่เท่าไหร่คุยกับทางหอยโต๊ดครับ
ครับผม แม่นครับ อันนี้ที่เด็ดครับผม
ตัวนี้ก็หนางามเธอหอยโต๊ด
หนางามครับว่าแล้วก็ลำเนื้อลำคิงนี่ยาวครับผม หลังตรง แม่ลูกสาวครับ
แม่เพิ่นสูงป่ะครับ
สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บวกลบครับ
เพิ่นนี่มีเขี้ยวไม่สายป่ะครับแม่เพิ่น
อันนี้เป็นลูกของแก้วฟ้าครับไอ้
อู้
ครับผม ลูกสาวใครเออลูกสาวเพื่อนนี่เป็นลูกโก้เมืองเพชรครับ ได้หนึ่งเดือนกับสิบวัน
แม่ก็ดีลูกก็ดีครับพี่น้องเป็นควายเผือกที่ผิวสะอาดเขาแก้วเล็บแก้วผมมองว่าตัวนี้ครบจบเลยเนี่ยพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ แต่ก่อนนี่สิบ่แปดสองแสนพุ่นบ่ครับอ้าย
บอยู่ครับไฮโต๊ดเพิ่นงามครบเบิดไหมครับ
แม่นครับเบิ่งเออบักพร้าวใหญ่ครับ
ผิวพรรณดีเนาะไฮโต๊ดเนาะ
แม่นครับผม
อกก็ใหญ่นะครับแข้งขาก็ดีครับผมมักหน้าตาแล้วครับพี่น้องนี่เข่าตกขั้นซ้อนครับหน้าตางามครับ
แม่นครับ
เชื่องพร้อมดี
เชื่องนิสัยดีครับ
ครับ โอ้ลูกจะเดือนแล้วไฮโต๊ด
ลูกได้หนึ่งเดือนกับสิบมื้อครับผม
มันถ่ายเพิ่นมาก่อนเลยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย <laughs> ตัวเมีย
ตัวเมียครับผม
ราคาเปิดไว้ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ราคานี่ก็ถือว่าบ่แพงดอกพี่น้องเผลอๆผมมองว่าควายเกินราคาไปแล้วครับ
แม่นครับ
เพิ่นได้เป็นควายแม่ใหญ่ที่สายเลือดพันธุกรรมชัดเจนทุกอย่างครับ
ทรงลูก แม่นครับ แล้วก็ทรงลูกดีครับอ้าย
หลังตรงบิ๊กเนาะ
แม่นครับ หลังตรงบักคักเลยครับ
บ้านคือยาวแต่ไฮตัวตัวนี้แม่
ยาวครับตัวนี้
ไฮตัวขันพี่น้องมักนี่ยังไห้ต่อมาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
<laughs> ผมอยากให้พี่น้องไปเลี้ยงไปพัฒนาไหมครับผมมองว่าตัวนี้พัฒนาง่ายเด้อพี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งโลดครับกระดูกแข้งขาไหมครับได้ความหนาความลึกชัดเจนเลยเล็บเพิ่นนี่เป็นสีทองไหมครับนี่ออกเหลืองๆทองๆครับ
แม่นครับ
อืม
เดี๋ยวเอาลูกมายืนข้างครับอ้าย
อ่ามาเลยครับให้ตัวจุ่มมาเลยครับป้าพี่น้องขันเป็นทองเนาะได้กินยาอ่อนช่วงยาฝนไหมให้ตัว
แม่นครับ
ใหญ่เลยครับควายโอ้ยอย่าว่าได้สองแสนเนาะให้ตัวแต่ก่อนนะ
ครับ
บ่อยู่หรอกครับ
อันนี้ได้เรื่องความสูงครับ ความยาว ความหนา ความลึกครับผม
ครับผมมองว่าเป็นควายเผือกที่ได้ครบจบเลยไหมครับไฮโต๊ด
แม่นครับ แล้วก็พันธุกรรมชัดเจนนะครับผม สายพัฒนาบ่ควรพลาดครับอ้าย
สมัยตอนที่ผมเล่นควายใหม่ช่วงสี่ปีผมเป็นควายเดินสนามเข้าประกวดบ่งามปานนี้ก็มีครับ
ครับผม
เอาให้โต๊ดครับไม่ลูกคมนี่ได้ดังอย่างเนี้ย
หนึ่งล่ะครับได้เรื่องพันธุกรรมครับอ้ายพันธุกรรมสองชั้นครับผมแล้วก็เรื่องโครงสร้างของเพิ่นนะครับ หลังตรงนะครับ แล้วเป็นควายที่ลำเนื้อลำคิงลำโตยาวหนา
ครับ
ครับแล้วก็การส่งลูกของเพิ่นนะครับ เบิ่งได้เลยครับอ้าย
ควายยังสดไหมพี่น้องผมมองว่าราคานี่ยังให้ลูกได้หลายและจ่ายลูกดีพร้อมเลยครับ
แม่นครับสดครับ ครับลูกตัวที่สองนะครับ ตัวแรกกับตัวแม่ ตัวสองกับตัวแม่คือกัน ไปเลี้ยงจักหน้อยครับ กินหญ้าจักหน้อย
อืมโอ้งามงามพี่น้องขันพี่น้องอยากได้ควายแม่พันธุ์แม่บอกที่เป็นควายเผือกเด้อแนะนำคมนี่ครับพี่น้องมีเท่าใดก็ค่อยคุยทางค่อยตูดเอาครับ
ครับผม แม่นครับ
เอาให้โต๊ดครับควายจะฮ้อนแดดเนาะ
ครับผม
ราคาประวัติพันธุกรรมอีกรอบนึง
ครับตัวนี้นี่ชุดนี้นี่แม่ลูกสาวครับ แม่เพิ่นเป็นลูกของแก้วฟ้าครับผม ลูกสาวโก้เมืองเพชรนะครับผม ส่วนสูงแม่เพิ่นร้อยสี่สามครับ เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ส่งฟรีให้คือเก่าครับผม
ครับ
มีงบเท่าใดคุยกันได้เลยครับส่งได้ทั่วไทย
เนาะ โอเคครับไอ้ตัวขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
ลูกเพื่อนกับแข็งแรงดีพี่น้องห่าวได้ดีครับ
แม่นครับ หาวดีครับ
แม่เพื่อนเป็นควายที่สดสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องงามเนาะให้ตัวเนาะ
แม่นครับอ้าย
ได้ครบทุกอย่างไหมครับ
ต้องมาเบิ่งตัวแท้ครับผม
แม่นครับพี่น้องผมแนะนำให้พี่น้องเบิ่งตัวแท้เด้อเอาให้ตัวครับมีหลายตัวเนาะไปเบิ่งตัวใหม่ครับรายการที่สี่ครับ
ครับผม ครับอ้ายอันนี้เป็นสาวน้อยครับ อายุสิบเดือน เป็นลูกของก้องสยามครับผม เอกสารครบสูงร้อยยี่สิบห้า
เพิ่นคือหน้าตางามดีเลยครับ
หน้าตางามครับ เขางาม
โอ้สไตล์ก้องสยามเลยครับพี่น้องเขาเปิดๆเนาะหนาใหญ่ๆนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ เหลือแต่บ่มีปานครับอ้าย
ผมว่าไม่ค่อยฝืนหน่อยไหมครับที่แรกเนาะ
<laughs> ตัวแม่ครับ
หนาใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ อีกตัวหนึงแฮ่งเด็ดครับอ้าย
อ่าตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันบาทครับ
อันสองพันนี่ให้ต่อซ่าครับ
<laughs> รอดก็ได้เด้อครับถ้าต่อกันอยู่ใกล้
<laughs> ค่อยคุยกันเนาะ
<laughs> แม่นครับ
เอาพี่น้องครับผมมองว่าเพิ่นมาดีครับกระดูกแข้งขาเนาะ
แม่นครับ กระโดดแข้งขาหนา
เนื้อตัวลำคิงนะครับได้หนาได้ลึกเลยสไตล์ก้องสยามละพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ่งง่ายๆซะครับแข้งขาดีแท้พี่น้องโอ้ลำตัวยาวครับให้โต๊ด
ครับ จับยืนท่าใดก็ได้เด้อครับอ้าย
เอ้าให้โต๊ดฝึกท่าเพิ่นมาครับ
บ่ครับมีแต่ปล่อยเลี้ยงแหมครับอ้ายอยู่นี่
เอาก็เพิ่นก็เปลี่ยนง่ายเลยครับ
สี่สิบห้าไร่ปล่อยอย่างเดียวเลยเด้อครับ นี่หัวแต่ได้ล้างน้ำมาถ่ายมื้อนี้ล่ะครับ
โอ้พี่น้องอยู่ในคอกนี่เบื้องแล้วก็ก็งามแหละแต่ว่าหักออกข้างนอกแล้วโอ้งามกว่าเก่าครับ
ครับ แม่นครับ
ควายในคอกกับนอกคอกนี่ต่างกันนี่ครับฟ้าไทยโต๊ดยืนดีข้างนอก
แม่นครับอ้าย
ยืนเป็นควายเกรดประกวดเลยไหมครับของกันไทยนะครับ
เบิ่งครับ ท้าย ท้ายหนาดีคือหยังเนี่ยครับ
ห้อยตัวตัวนี้เนาะเพิ่นได้เลี้ยงถ่ายที่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็กล้ามเนื้อเพิ่นเปิดกว้างดีเนาะ
แม่นครับ
อืม อู้ยสาวน้อยแม่พี่น้อง
เพิ่งสนเขาได้ครับอ้ายแต่ว่าก็เป็นเสียกแล้ว
ผมมองว่าเพิ่นมีพันธุกรรมครับให้โต๊ด
แม่นครับ
เพิ่นได้คมนิ่งคมเชื่องตามพันธุกรรมเพิ่นครับ
เนี่ยครับ
แม่เพิ่นใหญ่บ่
แม่ร้อยสี่สิบนะครับอ้ายตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นควายที่พัฒนามาแล้วเนาะ
แม่นครับ ควายเผือกถ้าร้อยสี่สิบขึ้นนี่ถือว่าคักคักเติบอยู่เดะครับ
<laughs> งามไหมพี่น้องแนะนำเด้อครับครับพี่น้องมีทุนหน่อยนะครับที่อยากได้สาวน้อยแบบว่าตัวสองตัวไปเลี้ยงจบเลยไหมให้โต๊ดเนาะ
ครับ แม่นครับอยู่นี่นี่เลี้ยงธรรมชาตินอนตมก็สิบ่ได้ปานใดครับอ้าย
ขยันขนเพิ่นแดงเนาะให้โต๊ด
บ่ได้เกลี้ยง แม่นครับ
ขนเพิ่นแดงน้อยแต่ว่าผิวพรรณดีครับพี่น้องเพียงแต่ขนเพิ่นแดงครับ
ครับผม
พี่น้องครับเล็บเพิ่นเป็นเล็บที่ใหญ่ที่หนามุนๆนะครับจิกพื้นดีขนาดครับ
แม่นครับ
ยาวพี่น้องบอกเลยงามครับจบเลยตัวนี้
แม่นครับ
ราคาพอฟังพร้อม
สามหมื่นสองเท่านั้นครับผม
<laughs> อุ้ยสุดคุ้มครับราคา
ครับ
ตัวควายนี่เกินราคาแล้วครับพี่น้องเอาให้ต้นครับตัวนี้ให้ต้นมองว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
หนึ่งก็ได้เรื่องพันธุกรรมของเพิ่นล่ะครับอ้ายแล้วก็โครงสร้างครับ แล้วก็เชื้อสายเพิ่นนั่นล่ะครับอ้าย
เอาเบิ่งอีกรอบเด้อพันท้ายครับ
ครับ
งามพี่น้องครบจบเลยครับ
ครับเบิ่งครับบ่มีหม้องติเลยนะครับอ้าย
นิสัยดีพ่อพี่น้องเชื่องเลยครับ
นิสัยดีครับเชื่อง
ขนาดสนเข้าไหมเนี่ยครับนี่
เบิ่งครับหน้าโยกดีจังวะ
หัวเบาครับห้อยโต๊ดนี่แหละครับแบบควายนี่ในสายประกวดครับต้องแบบนี้เลยครับ
ครับ แม่นครับ
เอาห้อยโต๊ดครับประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึง
ครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของก้องสยามครับ อายุ สิบ เดือนครับ เปิดไว้ สามหมื่นสองพัน ครับ สูง ร้อยยี่สิบห้า บวกลบครับผม
ผมอยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงแม่ครับห้อยโต๊ด
ครับเบิ่งหน้าขาแข้งขาเพิ่นครับอ้ายใหญ่
ผมมองว่าลำตัวแบบได้คมยาวคมหนาชัดเจนครับห้อยโต๊ด
แม่นครับแล้วก็หน้าเขาเปิดดีครับปานควายผู้ครับ
อืม กระดูกแข้งขาได้พี่น้องเป็นควายที่ smooth สมส่วนทุกอย่างครับ
แม่นครับ
เพียงแต่ว่าเป็นควายน้อยแต่ว่าต้องรออายุจักหน่อยเด้อผมมองว่าตัวนี้ใหญ่แท้ครับพี่น้องแล้วก็งามพร้อมครับ
แม่นครับ
เลี้ยงดีๆครับพี่น้องตัวสองตัวจบไม่ต้องเลี้ยงหลายครับ
โดนโดนซั่วสิหามาได้ครับอ้าย <laughs>
อ่าเห็นว่าครับ ไปต้นครับรู้สึกว่ามีทีเด็ดอีกตัวนึงเนาะ
แม่นครับ
ไปเบิ่งครับรายการที่ห้าครับ
ครับอ้าย อันนี้นี่บ่แม่นควายผู้เด้อครับ ควายแม่
ทีเด็ดเลย
แม่นครับ ที่เด็ดครับ เบิ่งครับหน้าเขาปานควายผู้
ลูกผู้ใดครับคือเขาใหญ่แท้
ลูกของโก้เมืองเพชรครับ อายุ สิบสอง เดือน
อายุและความสูงครับ
สูงร้อยสามสิบห้าครับอ้าย อายุ หนึ่ง ปี ครับผม สิบสอง เดือน
เต็มพอดี
เต็มพอดีครับ
แม่เพิ่นใหญ่บ่ครับไฮโต๊ด
ร้อยสี่สิบห้าเลยครับอ้ายแม่เพิ่น
ป้ากระดูกแข้งขาเนาะพี่น้อง
ครับ อนาคตนี่สิบ่ร้อยห้าสิบได้อยู่บ่ครับอ้าย
แน่นอนครับพี่น้องครับสังเกตเบื้องโลดครับควายสิใหญ่ที่สูงต้องแข้งขาใหญ่แข้งขายาวมาก่อนนะครับ
แม่นครับ
หน้าตาดีแท้เนาะไฮโต๊ด
แม่นครับหน้าตานี่
อู้หน้าตากินขาดครับพี่น้อง
<laughs> เพิ่น หล่อครับผม
โอ้ยทั้งไทยทั้งสวรรค์ครับพี่น้อง
เขาก็ยังบ่ทันได้จับเหลี่ยมเลยครับ
โอ้ยเขาใหญ่ครับ
เขายังกลม
ห้อยตัวครับผมมองว่าตัวนี้เลี้ยงดีๆอนาคตเป็นควายยักษ์ได้เลยครับ
แม่นครับอ้าย
ควายยักษ์ที่เป็นสีเผือกเนาะ
แม่นครับผม
ได้ว่างจากร้อยห้าสิบหรือร้อยสี่สิบแปดเนี่ยโอ้คักแล้วครับ
แล้วถ้าพี่น้องได้ไปนะครับ อันนี้นี่บ่ต้องเลี้ยงโดนครับ แม่นไปเลี้ยงเดือนสองเดือนก็มีกำไรแล้วครับอ้าย
อืม
เพราะว่าราคาเราก็บ่ได้เปิดแบ่งปันแพงครับ
ห้อยต้นเปิดเท่าไหร่
ห้าหมื่นห้าพันเท่านั้นครับอ้าย
ว่างหาหมื่นให้ได้บ่
ว่าแต่ต่อรองเอาครับ
<laughs> โอ้ยโอ้พี่น้องแนะนำอีหลีครับตัวนี้โครงสร้างมาดีครับ
แม่นครับ
หน้าตาลำตัวลำคิงได้เบิดเลยครับ
แล้วก็ยาวพร้อมครับอ้าย ต้องมาเบิ่งตัวแท้เดะครับ ใหญ่
ห้อยต้นครับตัวนี้ได้เบิดเลยเนาะ
แม่นครับผม แข้งขา เพราะว่า
กระดูกแข้งขาเลี่ยมตรงเลี่ยมโตเนาะ
คือบ่ บ่ได้มีเวลามาจัดท่าเพิ่นจั่งซี้นะครับอ้ายบ่ได้
โอ
บ่ได้มาแบบว่าเล่นนำเพิ่นปานใด
้
เพราะว่าช่วงนี้ยากแหน่จักหน่อยก็มีแต่ปล่อยเลี้ยงจั่งซี้ครับ
ห้อยต้นครับตัวกิ่งนี่เป็นโยงๆเนาะเป็นยานๆไหมครับหนังเพิ่น
แม่นครับ ครับ คือจั่งควายผู้ล่ะครับ แต่ว่าเป็นตัวแม่
อุ้ย
ผู้ใดเห็นก็ว่าแต่ควายผู้
เด็ดแท้พี่น้องผมบอกเลยตัวนี้ ที่แรกผมเห็นในคอกอะเฉยๆครับพี่น้องธรรมดา
ครับ
ปัดพอออกนอกคอกแล้วโอ้ ที่เด็ดเลยครับ ขันพี่น้องอยากเอาไปปั้นนะครับตัวนี้ผมแนะนำเด้อ
แม่นครับ ค่าไปสร้างชื่อเสียงให้พี่น้องบ้านเราครับผม หางก็ยาวดีครับอ้าย หางเลยเข่าพู้นเดะครับ
เอาของบางหางนะครับบังมาถ่ายครับ
กำลังสิเต็มครับอ้าย
โอ้พี่น้องควายน้อยตัวนี้มาดีเลยครับควายเผือกครับควายเผือกที่โค้งสร้างมาดีดีหายากในห้อยโต๊ด
แม่นครับ
ปกติผมไปถ่ายกับบ่ค่อยมีนะครับ
แม่นครับ
คนห่างจับดีครับพี่น้องพวกห่างลายพร้อมครับ
หน้าท้ายได้เบิดครับตัวนี้
มีรุ่นผมบอกเลยร้อยห้าสิบมีรุ่นแน่นอนครับ ตัวนี้ครับสำหรับห้อยโต๊ดคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
หนึ่งเรื่องโครงสร้างครับอ้าย แล้วก็พันธุกรรมของเพิ่น แล้วก็แข้งขา หน้าท้ายหางกลางได้เบิดเลยครับ
ครับ
แล้วก็เชื่องนิสัยดีครับ เบิ่งครับ เขาเปิดดีคือหยังได้ ปานควายผู้
ผมมองว่าเพิ่นก็ได้ครบหมดแล้วให้โต๊ด
ครบเบิดซุอย่างครับ
ราคาผมว่า
ราคาแฮ่งได้ครับ
ได้เลยผมมองว่าบ่แพงดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นตัวดีคักไหมครับ
แม่นครับ
บางคนก็ว่าโอ้ยย่องปานนี้ก็ซื้อเอาเองโลดครับ <laughs> อยากซื้ออยู่พี่น้องคันมีคอกใส่ครับ
แม่นครับ
เอาให้โต๊ดครับประวัติพันธุกรรมและก็ราคาอีกรอบนึง
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวของโก้เมืองเพชรนะครับอ้าย สูงร้อยสามสิบห้าครับ อายุหนึ่งปีครับ เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับครับพี่น้องอยากได้ควายเผือกที่อนาคตดีๆสายประกวดเด้อผมแนะนำครับพี่น้องมีเท่าไหร่ครับสู่เท่าไหร่คุยกับทางห้อยโต๊ดครับ
ครับผม
น้องห้อยโต๊ดเนาะ
แม่นครับ
แนะนำเนาะห้อยโต๊ดครับคันมีเวลานี่เฮ็ดประกวดบ่
ก็ถ้ามีเวลาก็สนใจอยู่ครับอ้าย
เนาะ
อยากลองอยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้
เพราะว่าห้อยโต๊ดกับช่วงนี้ก็ธุรกิจหลายเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้เฮ็ดนะครับขนาดฝึกยังบ่ได้ฝึกเนาะห้อยโต๊ด
แม่นครับ มีแต่ปล่อยเลี้ยงเดะครับอ้าย
อื ม
แต่ว่าก็หยอกเล่นได้ปกติ แต่ว่าหั้นบ่ค่อยได้จับเพิ่นปานใด
ครับ
มีแต่ปล่อยครับอยู่นี่ ปล่อยอย่างเดียวเลยครับ สี่สิบห้าไร่ ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
ผิวพรรณนี่ดีพี่น้องแต่ว่าหากเลี้ยงคนนี่อาจจะแดงๆแน่เพิ่นนอนน้ำซ้ำเนาะห้อยโต๊ด
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
อืมครับ พี่น้องไปเฮ็ดเอาครับเลี้ยงพวกนี้เฮ็ดบ่ยากดอกครับ เอาพี่น้องครับแนะนำครับคันพี่น้องมักก็ลองสอบถามกับทางห้อยโต๊ดเบิ้งครับปาห้อยโต๊ดเบิ้งตัวไม้ครับ
ครับผม
รายการที่หกครับห้อยโต๊ด
ครับอ้ายชุดสุดท้ายครับผม แม่ลูกสาวครับ ลูกเพื่อนนี่เป็นลูกของโรนัลโดครับ ได้สามเดือน แต่ว่าแม่เพิ่นผสมแล้วนะครับ แม่ผสมกับไข่มุกขาวครับผม
ตัวใดครับ แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
แม่ร้อยสี่สิบครับ
โอ้แม่ใหญ่แม่ยาวเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าแม่จะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับผม
บ่เป็นหยังครับพี่น้องคือเพิ่นโครงสร้างมาดีครับกระดูกแข้งขาเนาะ
แม่นครับ
เว้าเรื่องเล็บนี่ถือว่าหนาทุกตัวครับห้อยต้นคัดมาบ่ครับจังเสีย
ครับผม อันไหนครับอ้าย
ห้อยต้นคัดเล็บเล็บหยังเนาะแข้งขาดีทุกตัวเนาะ
แม่นครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งคักเติบเลยเด้อครับ
อืม ถ้าเกิดขายบ่ได้คือเขาเลี้ยงเองเนาะ
แม่นครับ
เอาให้มันถึกใจเจ้าของล่ะครับ
แม่นครับ
พี่น้องก็สิมักคือจังห้อยต้นคัดมาล่ะครับ
ถ้าถ้าซื้อแบบตามใจเรานี่ เวลาขายบ่ได้เราก็เลี้ยงมันก็มีความสุขครับอ้าย
อ่าแมนครับนี่แมนครับถูกต้องแล้วครับห้อยต้น ลูกเพื่อนนี่กระดูกแข้งขามาก่อนเลยเนาะ
แม่นครับผม
โยงๆเลยครับ
เอกสารครบครับ ลูกสาวของโรนัลโด
โรนลโดก็เป็นควายที่ให้ลูกดีเด้ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เจ้าแลฟฟอร์ดเห็นว่าครับแข้งขาบักใหญ่ครับ ห้อยต้นครับครบนี่เปิดเท่าไหร่เนาะ
สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับอ้าย
โอ้ควายเผือกไหมพี่น้องราคาพอฟังไหมครับ
แม่นครับ
ผมมองว่าควายเผือกร้อยสี่สิบที่ได้กระดูกแข้งขาที่ได้อ้างนี่ก็ถือว่าหายากเลยครับ
แม่นครับ
จากที่ผมไปถ่ายคลิปหลายๆหม่องครับ
ครับ
ขอบังหน้าตาเพื่อนนะครับ
ครับ เขาเปิดดีคือหยังเนี่ยครับอ้ายหน้าเปิดดี
โอ้หน้าตาวงเข่าได้ได้เนาะให้ตัว
แม่นครับ
ทุกตัวเลยเนาะ
แม่นครับ
เป็นควายเผือกที่หนางามสมส่วนสมมุติอีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้อง จอยกับสร้างครับขาดความสมบูรณ์กระจ้างพี่น้องเอาไปเติมเนื้อเติมหนังเอาครับ
แม่นครับ แต่ว่า แม่นครับ ได้เรื่องโครงสร้างแล้วครับอ้าย
แม่นครับ
หญ้านี่กินแป๊บเดียวครับ รุ่นนี้นี่ปานเครื่องตัดหญ้าครับ
<laughs> ปันทีมต้องสร้างเนาะให้ตัวหญ้าเนาะกินเก่งเนาะปากใหญ่สิเนาะ
แม่นครับผม
โอ้โครงสร้างนี่ยอมรับพี่น้องมาดีแท้ครับจอยกับว่าเป็นอย่างครับพี่น้องไปเติมเอาครับ
แม่นครับ
ลูกสาวโดโรนโดดีครับ
แม่นครับผม
ใบหลอดครบเนาะ
เอกสารครบครับผม
อ่า
แม่ก็ผสมแล้วนะครับ ชุดนี้สองรุ่นสาม แม่ผสมกับไข่มุกขาวครับ ได้สองอาทิตย์แล้วครับ
ครับ ถ้าเกิดอ้วนมานี่ผมมองว่าเป็นควายไม่ใหญ่อีกตัวนึงให้ตัวตัวนี้ครับเพราะว่าเพิ่นหลังเพิ่นกว้างไหมครับ
แม่นครับ ซื้อแบบนี้แหละครับ อาจจะมีกำไรครับ
เออแม่นครับให้ตัว
ช่วงนี้นี่ควายนี่เริ่มหายากครับ ราคาก็ขึ้น ขึ้นอีหลีครับ
แม่นครับจากที่ผมถ่ายคลิปหลายๆหม่องเพิ่นก็มองว่าเพิ่น เพิ่นบอกมาไหมครับให้ต้นว่าหายากครับควายที่เป็นตะเลี่ยงหายากครับ
หายากครับอ้าย อยู่นี่นี่กว่าสิหาควายได้ครับอ้าย กว่าสิหามาท้อนกันได้
<laughs> ควายต้นกระห้างหายจากช่องนี้กับมันสองเดือนเนาะ
แม่นครับอ้าย
เอาห้อยโต๊ดครับ แม่นี่โคมนี่เนาะเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่
ครับหนึ่งก็คือได้เรื่องโครงสร้างแล้วครับอ้ายความสูงความสูงมาแล้วครับผมแล้วก็พันธุกรรมของเพิ่นแล้วก็ลูกสาวเพิ่นผลงานการส่งลูก คือควายเผือกนี่ส่งลูก อยู่ชุดนี้นี่มื้อนี้นี่ส่งลูกสุโตครับ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็ได้ได้ครบทุกอย่างแล้วครับ เนื้อหนังให้พี่น้องเข้าไปเติมเอาครับผมหน้าเขาได้เบิดแล้วตำหนิอิหยังก็บ่มีครับผม
รับกันทุกอย่างเนาะห้อยโต๊ด
แม่นครับผมมีเอกสารซื้อขายใบรับประกันให้ครับ
ครับชัดเจนเด้อครับพี่น้องซื้อควายกับห้อยโต๊ดครับ ผมมองว่าก็เป็นควายที่น่าเลี้ยงอีกโคมนึงล่ะห้อยโต๊ดเนาะราคากับพอฟังครับกับพี่น้องมีหน่อย
แม่นครับผม ครับ
หรือมีหลายนะครับเท่าใดก็ค่อยคุยกับทางห้อยโต๊ดเบิ่งเอาครับ
ครับผม
ประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึงครับห้อยโต๊ด
ครับ แม่ลูกสาวครับเป็นลูกสาวของโรนัลโดแม่ผสมไข่มุกขาวได้สองอาทิตย์แม่สูงร้อยสี่สิบครับผมเปิดไว้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ครับผมแล้วก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรมีเอกสารซื้อขายใบรับประกันใบหลอดครบครับผม
ครับขอบคุณครับชัดเจนทุกอย่างเนาะห้อยโต๊ด
ครับ แม่นครับถ้าไปฮอดแล้วควายบ่ตรงปกบ่ต้องรับควายครับผม
ได้ครับพี่น้องครับคลิปนี้มีหกรายการครับขันผมทายหม่องใดบ่ชัดเจนเด้อให้เบื้องหน้าคอกกับทางห้อยโต๊ดดีสุดครับเนาะห้อยโต๊ด
ครับผม ครับผม แม่นครับ
อ่าคลิปนี้สำเร็จเนาะ
ครับผม
ครับคลิปนี้ผมมาต้อมในทางห้อยโต๊ดครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับผม